พรพยุงรุ่งโรจน์ท่านผู้ชม ลำหน้ากล้องพรพยุง number หนึ่งนะคะลำกลางมองไม่เห็น number นะคะแล้วก็ลำฝั่งโน้นเป็นทรัพย์โสพล สามหัวเรือลากจูงค่ะดึงเรือสินค้าเข้าสามแยกน้ำวน เตรียมจะเลี้ยวแล้วนะคะดูน้ำด้วยนะคะน้ำไหลแรงน้ำเดือดน้ำเดือด <laughs> โอ้โห ภาพอาจจะไม่คมชัดสักเท่าไหร่นะคะฝนก็มา มืดแล้วด้วย สิบแปดนาฬิกากว่าๆ เครื่องวีดเลยค่ะ เห็นน้ำเดือดไหมเรือเข้าอยู่กลางสามแยกน้ำวนเลยนะคะน้ำก็เดือด โกลำแรกอยู่กลางสามแยกน้ำวนนะคะ ตรงท้ายตรงท้ายก็มาโอ้ตรงท้ายดูหน่อยควันกบเลยท่านผู้ชมดูเรือตรงท้าย ดำมาเลย <laughs> ดึงควันกบเลย โอ้เข้าสวยมากกับวันนี้ อ่อนพี่ก็ไปนู่นแล้ว หน้าวัดแล้ว <laughs> อย่าให้ตุ้มเดินตามนะตุ้มเดินตามไม่ทันหรอกต้องวิ่งตาม เคยวิ่งแล้ว โอ้เมื่อกี้เรือตรงท้ายควันกบเลย อยากมาดูเรือลุ้นๆมาวัดพนัญเชิงนะคะตอนนี้น้ำมาแล้วสามหัวเรือลากจูงแล้วนะคะ มีสูงสุดที่ตุ้มเคยถ่ายด้านหน้ามีถึงหกหัวเรือลากจูงนะคะตอนนี้ก็สามหัวเรือลากจูงแล้ว ถ้าน้ำขึ้นกว่านี้ก็จะเพิ่มเป็นสี่เป็นห้า อืมเรือตรงท้าย งานเต็มที่ น้ำเดือดน่ากลัวมากท่านผู้ชม อยากอยากจะเห็นเรือแบบนี้มาดูของจริงได้ที่วัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตุ้มเชิญชวน มาเที่ยวไหว้พระขอพรแล้วก็จะได้เห็นเรือแบบนี้นะคะ กรกฎาสิงหากันยาตุลามาดูได้เลยค่ะ พฤศจิกาถ้าน้ำยังไม่ลงมากก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดุเดือดแบบนี้ เนี่ยขนาบข้างกำลังถอยหลังมานะคะปลดเชือกเป็นที่เรียบร้อย สามหัวเรือลากจูง ดึงหน้าขนาบข้างหนึ่งส่งท้ายหนึ่งขบวนนี้ใช้เรือลากถึงห้าลำนะคะ ดึงเรือโป๊ะทั้งหมดสามเรือโป๊ะค่ะ ยังยังหัวฟัดหัวเหวี่ยงอยู่เรือตรงท้ายแต่โป๊ะมันเหวี่ยงท่านผู้ชม เวลาเรือเลี้ยว เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตาม